นี่คือเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อห้อง หลวงพ่อห้องวัดช่องลม ราชบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ราชบุรีนี่เป็นเหรียญที่สองนะครับครูบาอาจารย์แต่เหรียญก่อนออกจาก แบบดำเข้มกว่านี้แต่เป็นพิมพ์เดียวกันนี่เป็นองค์ที่สองอันนี้เป็น มีทองค่อนข้างจะชัดเจนโดยเฉพาะ ในซอกซอกคอหลวงพ่ออะไรเงี้ย เราจะเห็นเป็นเม็ดทองเล็กๆเล็กๆๆอย่างที่เราเห็นเนี่ย อันนี้จะมีทองค่อนข้างจะเยอะกว่าองค์ที่แล้วองค์ที่แล้วออกจะ ดำๆมันๆแต่องค์นี้มักจะมีทองไอ้ตรงซอกๆไอ้ที่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยบริเวณรอบๆนี่ไม่ไม่ไม่นี่เป็นทองนะครับครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นทองผุดลักษณะอย่างนี้เป็นพระที่ผมเคยพูดด้วยเสมอว่า เป็นพระที่ผมแบบเช่าบูชามาเป็นหลักเกณฑ์แบบการเล่นพระรุ่นแรกๆของผม ครับเนี่ยครับเป็นเม็ดทองนะครับเม็ดเม็ดเล็กๆอยู่รอบๆไปใต้แบบ รอบๆองค์พระนี่เป็นเม็ดทองที่ผุดขึ้นมาเป็นพระเก่าเพราะฉะนั้นพระองค์นี้เห็นบอกว่าท่านสร้างปีสองสี่หกห้านี่ก็โอ้ นานเหมือนกันนะครับสองสี่หกห้า ก็คิดว่าเออหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าก็สองสี่หกหก แต่นี่สองสี่หกห้าก็ถือว่าเก่านะครับหลวงพ่อห้อง เป็นแบบเหรียญหล่อครับ มีทองเนื้อทองผสมอย่างที่ผมบอก พระรุ่นโบราณมักจะมีทองคำอยู่แต่พระองค์นี้กับพระองค์ที่หนึ่งที่ผมถ่ายไปนั้นก็ลองครูบาอาจารย์ก็ลองเข้าไปดูเองก็แล้วกันนะครับว่า เป็นลักษณะเปรียบเทียบกันก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ หลวงพ่อห้องวัด ช่องลมราชบุรีตอนนี้เรามาที่ราชบุรีกัน ครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับเหรียญ เหรียญนี้กับเหรียญที่หนึ่งอ่ะ เป็นเหรียญแบบพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับแต่เนื้อออกจะแตกต่างกัน เพราะว่าเป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อ พระค่อนข้างออกจะหนาหล่อโบราณอะไรเงี้ย นี่คือหลวงพ่อห้องวัดช่องลม ราชบุรีผมถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน อย่างรอบๆซอกซอกคอรอบรอบเสียนรอบอะไรท่านเป็นเม็ดทองที่ผุดนะครับครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นในพระเนื้อได้เนื้อถึงอย่างที่ผมว่าเนื้อได้ยุคยุค ที่ผมจับพระสมัยผมเป็นเด็กๆรุ่นรุ่นที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านรุ่นเก่าๆที่แบบผมรู้จักท่านก็แนะนำว่าถ้ามีทองผุดเล็กผุดน้อยหรือว่าทองโผล่เม็ดเล็กๆฝังอยู่ในองค์พระพระนั้นคือพระแท้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหลักเกณฑ์ที่ผมแบบ ติดใจติดตาจากคำพูดคำสอนของท่านมา จับพระในถนนไม่ทราบ บนถนนแบบ เอ่อเส้นทางพระเนี่ย ตามสนามพระเนี่ย ตลอดเลยนะครับแม้จะไม่เหรียญปั๊มอะไรเงี้ย เม็ดเล็กนิดเดียวเม็ดเดียวผมก็ถือว่าเป็นพระเนื้อได้เนื้อถึงแต่นี่หลวงพ่อห้ององค์นี้เป็นพระที่แบบว่ามีทองผุดรอบ ซอกคอรอบๆที่ท่านเห็นน่ะเป็นเม็ดทองคำที่ผุดขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดทองคำที่ผุดขึ้นมาถึงว่าเม็ดจะไม่ใหญ่เหมือนกับ เอ่อ แต่ว่าเป็นเม็ดเล็กๆๆๆคล้ายๆว่าดาวลูกไก่นะเต็มไปหมดเลยแต่ที่ท่านที่เห็นน่ะที่ถ่ายรูปออกมาเนี่ยท่านเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเห็นไหมครับ รอบๆตามซอกนั้นคือเม็ดทองคำที่ผุดขึ้นมา จากองค์พระเพราะพระผ่านการใช้มา นานๆแล้วจะมีเม็ดทองผุดขึ้น พระอย่างนี้คือพระแท้ทุกองค์ จะไม่ต้องดูตำหนิดูแค่เนื้ออย่างเดียวก็รู้ว่าเป็นพระแท้เลย นี่คือหลักเกณฑ์ในการเล่นพระของเซียนข้างถนนคนนี้มาตลอดชีวิต ถ้าเห็นว่าจะเป็นพระใหม่ก็ยังมีเลยนะครับพระใหม่บางทีมีเป็นแบบ เม็ด แบบใหญ่ๆเลยนะเม็ดเดียวอะไรเงี้ยฝังอยู่ในเนื้ออะไรเงี้ย เม็ดใหญ่ไม่ได้เล็กๆอย่างนี้หรอกแต่พระเก่าพระนี่ใช้กันมากมักจะมีทองผุดอย่างนี้เพราะว่าโดนเหนือโดนอะไรมามากๆมักจะมีทองผุดครับ นี่คือหลักการเล่นพระของศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้คือนายสุภาพคำทองจักรคนนี้เล่นมาและศึกษาพระมาตลอดชีวิต แต่บางทีก็ไม่ใช่เม็ดทองนะครับว่าเป็นเม็ดเงินหรือไม่ก็เป็นเม็ดนาคอะไรเงี้ยผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นอย่าไปถึงว่าเป็นทองคำอย่างเดียวไม่ใช่ ขอให้เป็นโลหะ แบบชนิดอื่นๆผุดขึ้นมามักจะเป็นเนื้อพระแท้ ครับจากเซียนข้างถนน ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมได้จัดทำวิดีโอถึงจะไม่หรูหราถึงจะไม่ชัดเจนก็พอที่จะดูรู้เรื่องบ้างก็อย่างดี จากเซียนข้างถนนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ